สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเก่งค่ะ ทางช่อง Channel YouTube Ford by เก่งกี้ เก่งจาก Ford Auto Gallery ปทุมธานีค่ะ แล้ววันนี้สุดหล่อที่เก่งเลือกนำมาให้พี่ๆได้ชมกันค่ะ เป็น Ford Ranger ค่ะ รุ่น XLT ค่ะ 4 ประตูนะคะ เกียร์ออโต้ ราคาเกียร์ออโต้นะคะ จะอยู่ที่ 899,000 บาทค่ะสำหรับเกียร์ธรรมดานะคะ จะอยู่ที่ 854,000 บาท เป็นรถเครื่องยนต์นะคะ 2.2 ลิตรค่ะ ให้กำลังแรงม้า 160 ค่ะ แรงบิด 385 นิวตันเมตรนะคะ เดี๋ยวพามาชมนะคะ ว่าวันนี้สุดหล่อแต่งอะไรเพิ่มเติมไปบ้าง ในส่วนของด้านหน้าตัวนี้นะคะ เป็นชุดอุปกรณ์เดิมนะคะ จากโรงงานอยู่แล้วนะคะ กระจังหน้าเป็นสีดำเงาแบบนี้ ตัดด้วยสีโครเมียมนะคะ ตรงจมูกแบบนี้ก็เพิ่มความหรูหรานะคะ พร้อมกับแนวสปอร์ตนะคะในตัวเลย ในส่วนของไฟหน้าค่ะ ก็เป็นไฟนะคะโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยมาจากโรงงานนะคะ ไฟตัดหมอกก็เช่นกันค่ะ ตัวนี้เดิมๆมาจากโรงงานมีมาอยู่แล้วกับตัวรถค่ะ มาที่ด้านข้างกันบ้างค่ะ วันนี้นะคะ สุดหล่อล้อของเราค่ะ เป็นล้อนะคะแม็กลายอะไรนะคะตากล้อง เป็นแม็กลายมาเวลค่ะ จับคู่มากับยางแม็กซิสนะคะ เป็นยางบิ๊กฮอน764 ค่ะ เป็นยาง MT นะคะยางมัดนะคะ ดอกยางสวยแบบนี้เลยสายออฟโรดนะคะ ก็จะชอบมากๆเลยนะคะ ในส่วนของตัวครอบแก้มเป็นโครเมียมนะคะ จากโรงงาน กระจกมองข้างและมือเปิดตัวนี้เป็นสีดำเงานะคะ เหมือนกับตัวรถเลยมาจากโรงงานอยู่แล้วที่เก่งเพิ่มเติมให้ค่ะ จะเป็นในส่วนของกันสาดแท้นะคะ เข้ารูป 4 ชิ้นตรงรุ่นแบบนี้เลย ตัวนี้นะคะเพิ่มเติมให้สำหรับพี่ๆเผื่อไปจอดรถกลางแดดนะคะ สามารถลดกระจกเพื่อระบายความร้อนจากห้องโดยสารได้ค่ะ คันนี้เก่งติดความเข้มของฟิล์มนะคะ เป็น 60% รอบคันนะคะ พี่ๆสามารถเลือกความเข้มของฟิล์มได้นะคะ มาด้านท้ายกระบะกันบ้างค่ะ บอกเลยว่าเท่มากๆเลยสำหรับนะคะ ฝาท้ายตัวนี้ค่ะ ฝาท้ายตัวนี้นะคะมาพร้อมกับตัวนี้เลย แผ่นท้ายกระบะตัวนี้นะคะ พร้อมฟอนต์นะคะ FORD แบบนี้ค่ะ พี่ๆสามารถเลือกสีได้นะคะ แต่อันนี้ลูกค้าเน้นความดุดันนะคะ บึกบึนให้กับตัวรถ ก็จะเลือกเป็นสีดำด้านแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัวสปอยเลอร์ตัวนี้ด้วย เท่มากๆเลย บอกเลยว่าน้อยแต่มากนะคะ ลงตัวมากๆเลยนะคะสำหรับรถฟอร์ดนะคะ บอกเลยว่าไม่แต่งอะไรก็หล่อและเท่อยู่แล้วนะคะ ยิ่งแต่งก็ยิ่งสวยนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็เป็นแนวการแต่งนะคะ ให้พี่ๆสำหรับสายออฟโรดนะคะ ก็คือจะเน้นดอกยางนะคะที่ค่อนข้างเน้นลุยนะคะ ก็จะตอบโจทย์มากๆเลย พี่ๆสามารถนะคะเลือกแบบนะคะสำหรับการแต่งนะคะได้สามารถส่งรูปหรือคลิปก็ได้นะคะ หรือถ้าไม่รู้ว่าจะแต่งยังไงสามารถเข้าไปดูคลิปเก่งได้นะคะ ช่อง Channel YouTube Ford by เก่งกี้ค่ะใน playlist นะคะ ก็จะมีแบบการแต่งทั้ง Ford Ranger และ Ford Everest ให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ สามารถทักทายสอบถามมาได้ค่ะสำหรับช่องทางการติดต่อเก่งขึ้นไว้ให้แล้วนะคะ ด้านล่างเบอร์ของเก่ง 086-363-2363 ค่ะ หรือจะ add ไลน์ก็ได้นะคะ สอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือน ปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลย วันนี้ขอฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับ XLT ตัวนี้นะคะเกียร์ออโต้ค่ะ ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตาม เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่อง Channel YouTube Ford by เก่งกี้ไว้ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาพาไปส่งมอบก่อนค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย